สุนารีเปิดใจเสียงสั่น เส้นทางความรัก สิบเจ็ด ปี เจอผู้หญิงให้ท่าสามีวอลเตอร์ ต่อหน้าต่อตา เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ถูกจับตามองเป็นอย่างมากสำหรับลูกทุ่งสาวชื่อดังอย่างสุรนารี นารีราชสีมา ล่าสุดควงวอลเตอร์สามีมาเปิดใจในรายการคุยแซบโชว์ เผยกรณีสาวแชทหาสามีว่าช่วงเปิดตัวใหม่ๆจะมีไลน์มีเฟซบุ๊กเด้งเข้ามาหาเยอะ ฝากขอเป็นเพื่อน เขาก็แคร์ความรู้สึกคนจะ add รับทักเข้ามาเขาก็จะคุย จะมีผู้หญิงเข้ามาเป็นเพื่อน จากนั้นก็จะจีบ แต่เขาก็จะเอามาให้เราดูไม่ได้ปิดบัง แต่เยอะจนขนาดที่ต้องอึดอัดและบล็อก เขาก็แคร์ว่าเราจะรู้สึกยังไง เมื่อถามว่ามีรุกหนักไหมที่มีแชทอ่านแล้วรับไม่ได้ สุนารีเผยว่าไม่ใช่ว่ารับไม่ได้ แต่ทำให้รักผัวมากขึ้น เพราะเขาจะถามว่าได้เบอร์ได้ไลน์มาได้ยังไง ผู้หญิงก็ไม่บอก รุกจีบมากๆ วอลเตอร์ก็จะบอกว่าให้หยุดเพราะเขาให้เกียรติเมียเขา ส่วนทางด้านผู้หญิงนั้นแต่ละคนก็ต้องให้หยุดเพราะอยากติดต่อ เผื่ออยากไปทำอะไรมาสนุกสนุกกันเรื่องพวกนี้ เราก็ไม่เคยยุ่งเลย ไม่เคยไปเปลืองตัวกับเรื่องพวกนี้ แต่สิ่งที่เขาทำทำให้เรารักเขามากขึ้น มีผู้หญิงมายั่วสามีต่อหน้า สุนารีเผยว่า เวลาไปเที่ยวเต้นกันก็มีคนเข้ามาแบบไม่ให้เกียรติมาดื่มด้วยเฮฮาปาร์ตี้ แต่มีบางคนพุ่งมาหลังถูสามีเรา เซ็กซี่ใส่ยั่วสุดๆ ทางนี้ก็ยกมือขึ้นอย่างกับผู้ต้องหา เราก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ต้องมีมารยาท เพราะว่าวอลเตอร์เองเขาก็มีมารยาท เขาไม่เคยรุ่มร่าม เป็นสุภาพบุรุษคนหนึ่ง ผู้หญิงพุ่งเข้าหาแบบนี้ไม่ใช่ครั้งเดียวมีหลายครั้ง เจ็ดปีผ่านอะไรมามากมาย ความรู้สึกวอลเตอร์ไม่เคยทำให้เราไม่ไว้วางใจ ไม่รู้สึกว่าจะต้องไปหึงหวงเขา ขณะที่วอลเตอร์ก็เผยถึง กรณีมีผู้หญิงเข้ามาจีบมาก แต่ไม่ได้ยุ่งอะไรเลย เพราะว่ารักภรรยาคนนี้ ทั้งนี้ส่วนปัญหาวัยทองก็หมดไป เพราะไม่สามารถมีความสัมพันธ์บนเตียงก่อนหน้านี้ได้ สุนารีเผยว่า แต่ต้องไม่ได้ไม่ใช่รู้สึกเจ็บปวด แต่ที่เจ็บปวดมากคือหัวใจ เราทำหน้าที่ภรรยาไม่ได้ เขาไม่เคยฝืนความรู้สึกเรา มีบางครั้งเราพยายามทำให้เขารู้เลยว่าเขาไม่ต้องการ ถ้าเราไม่มีความสุขเขาก็ไม่มีความสุข จากการไปหาหมอและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญต่างๆ สาม เดือนเต็มๆ ทำให้วอลเตอร์เผยว่าตราบใดที่ภรรยาไม่โอเค เขาก็รอได้ค่ะ